คนอีรับคนนอนก็มันต้องลวกคนผมไม่เอา แม่เมียลวกก็พ่อไม่แล้วหรือ ไอ้เปรตเลย พูดในเรื่องเหลวไหลอ่ะ มึงไปสืบดูด้วยว่าผู้หญิงที่ชื่อรจนาอดีตเมียรักของข้า เวลานี้ยังมีชีวิตอยู่เป็นแม่ม่ายชื่อรจนาก็อยู่ที่ไหนมีลูกชายสองคน หากลูกของฉันยังมีชีวิตอยู่ป่านนี้อายุคงจะสิบแปดหรือสิบเก้าประมาณนั้น หวังว่าเจอแม่ม่ายที่ชื่อรจนาคงจะจำหน้าได้กล่าวกระหม่อมจำได้ไหม คิดว่าจำเอมได้จำข่าวล่างได้จำลักษณะได้เพราะ แม่รจนาในสมัยนั้นท่านเป็นคนช่วยสวย แต่ตอนนี้หนีไปจากนครไทยครั้งนั้น เมื่อหนีไปแล้วไม่กลับไปอยู่ที่ไหนเออเราไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ไปสืบดูว่าพระพี่นางอยู่ที่ไหน พร้อมทั้งลูกชายของเขาทั้งสองคนนะพูนนะ หากเจอพวกเขาทั้งหมดแล้วก็นำกลับมาสู่นครไทย บอกเราจะมอบราชบัลลังก์อย่างนี้ให้กับหลานเรา
พะยะค่ะ ถ้าไม่นั้นกระหม่อมจะทำหน้าที่ออกถือมาณบัดนี้วัดเจ้าใจตั้งตรงพระองค์ จึงไม่เคยนึกไม่เคยควันวัด ร้อยเอกสุรินทร์ในสมัยนั้นจะได้มาเป็นองค์พระราชาสุรินทร์ราชาในขณะนี้ ถ้าว่าพบเด็กตั้งตรงคน โตขึ้นมาเป็นนุ่มเป็นผู้ใหญ่เป็นเชื้อไขของพระองค์จะบอกให้กลับมา สู่พระมหานครไทย ครองราชบัลลังก์แห่งนี้สืบต่อจากพระองค์ถูกต้อง ถ้างั้นเดินทางวันนี้พระเจ้าค่ะ กล่าวกระหม่อมกราบจะไหว้บังคมลา ก็ให้ตั้งช่องพระองค์ทรงพระเจริญ ขอบใจมากคุณไปตามตามหน้าที่ กราบจะไหว้บังคมลาหม่อแม่
โชคดีนะพูนนะ
อืมไป ว่านึกเรื่องเบี้ยเรื่องตังมั้งไม่ เลวไงนั้น กราบจะไหว้บังคมลาไปถ้าเป็นนั้นสวัสดีปีใหม่กับไม่นึกเลย
อ๋อประจอมวังเธอนังตรอง อ๋อดื้อแล้วกรองพีนิด อ๋อเท้าเธอกรองพินิจ โอ้เราจะจำวังหนังกรองกรองพินิจเท่าเธอคิดกลุ่มพระไทย โอ้เราไปนักหนา โอ้เราจุงก่อนน้องจุงก่อนนาง อ๋อจุงก่อนน้องจุงก่อนนางแล้วก้าวปรางแปรแล้วจะข้างข้านครไทย อ๋อแล้วนางจะปราศัยความ อ๋อเราจะข้างข้านครไทย แล้วนางจะปราศัยความ
เขาหายไปอยู่ที่ไหน ลูกทั้งสองคนของเขาจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ยังไม่มีใครทราบครับ ในครั้งนั้นเหล่าเสนาบดี ตลอดจนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ต้องแตกกระสานซ่านเซ็น หนีเอาตัวรอด บ้างก็ไปตั้งหลักแหล่งอยู่ในเมืองอื่น บ้างก็มาตั้งตัวตั้งตน เป็นเถ้าแก่ร่ำรวยเป็นเศรษฐี บ้างก็มาตั้งตัวเป็นผู้มีอิทธิพล และที่นี่ เราจะขอเรียก สำนักแห่งนี้ว่า สำนักดงไม้สักครับ สำนักดงไม้สักแห่งนี้ตั้งอยู่ทางทิศเหนือ ห่างจากตัวเมืองหลวงของนครไทยครับ ระยะทางระหว่างนครไทยกับดงไม้สักก็ประมาณหกร้อยกิโลเมตร ที่นี่เป็นดินแดนที่ราบสูงภูเขาครับ เป็นที่ตั้งโรงเลื่อยจักรขนาดใหญ่ ที่นี่ได้ผลิตไม้แปรรูปส่งจำหน่ายทั้งภายในและก็ภายนอกประเทศมากมายครับ เจ้าของกิจการทุกคนรู้จักเขาในนามของขุนเพชรโชคพิพัฒน์ แต่ศรีภรรยาของท่านขุนเพชรนั้นไม่ปรากฏครับ แต่ท่านมีลูกสาวแสนสวยอยู่หนึ่งคน เธอชื่อว่าดวงมาร ดวงมารนั้นเธอเป็นลูกสาวคนเดียวของท่านขุนเพชร เรียนจบมาจากเมืองนอก เมื่อกลับมาจากเมืองนอก มาช่วยงานของพ่ออยู่ที่โรงเลื่อย วันนี้ท่านขุนเพชร ได้เรียก เรวัตลูกน้องคนสนิทของท่านขึ้นมาพบ พร้อมทั้งลูกหมีและก็ยอดทอง ซึ่งเป็นคนงานในโรงเลื่อย ที่รายละเอียดในการปรึกษาหารือระหว่างเจ้านายกับลูกน้องจะเป็นอย่างไร ขอจูงมือสูงเกียรติของท่าน ติดตามเรามาสิครับ
เราจะเปิดความสมุดสมุดโนดมีสำนักงานใหญ่ไกลจัดยอด ริมเก้าโคดแกงคอย เป็นดอยสั้น จะขอยกอดีตในพลคนสำคัญอย่างก้าวขั้นในนะ แล้วเผด็จการ ท่านเป็นคนกระเป๋าใหญ่นำใจเด็ดชื่อคุณเพชรโชคพิพัฒน์ เอิงเอยบรรทัดตาล มีลูกสาวนาห่วงเธอชื่อว่าดวงมาน เราสัมปทานป่าไม้แล้วอยู่ที่ไฟอุดร ทำไมส่งส่งออกเดนออกประเทศ ทำไมส่งส่งออกนอกประเทศตัวขอบเขตต่างดาว ที่มีก้าวกระจร เลือกมือดีที่ดัดแล้วที่เพชรร้อน หาเงินปอนจุกเป่า อ๋อแล้วไงเจ้านาย ทำอะไรทำได้ว่ากูไม่ขยาดนี่ว่า อ๋อทำอะไรทำได้แล้วไม่ขยาดคุณเพชรเรื่องอำนาจนอกเนื้อ เพราะกูเลือกกฎหมาย พอเรวัตมือกว่านี่คนกล้าตาย ยกง่ายลงเอ็น เอาให้เธอเป็นนายรอง ต้องเชื่อใจเชื่อมือกูถือว่ายอดนี่วะ เราเชื่อใจเชื่อมือเพราะถือว่ายอดใจสปอร์ตสู้ตาย อเรวัตไม้สยอง คนขู่ว่าคู่ไทยนะคือนายมีกับนายทอง อ๋อวันนี้เราต้องมอบหมาย หรือเพราะไว้วางใจ อ๋อตอนเช้าเช้าเรวัตบ่าว อ๋อเราก้าวมากราบ สวัสดีครับท่านขุน
อืมสวัสดีเรวัตเอ้ย
ท่านขุนมีเรื่องอะไรจะใช้ผมเหรอครับ
เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง
อ๋อตอนเช้าเช้าเรวัดเบาก็มากราบอยากจะทราบว่าคุณท่าน อ๋อนี่ต้องการจะใช้ไร อ๋อกรุณาบอกเรานะท่านนายเข้าใจ มีสิ่งไหนที่บกพร่อง ที่ผมจะต้องปรับปรุง สวัสดีครับท่านขุน
สวัสดีเรวัตเอ้ย วันนี้ที่ฉันเรียกเธอขึ้นมาพบเนี่ย ฉันมีธุระสำคัญจะคุยกับพวกเธอ
ท่านมีธุระสำคัญอะไรหรือครับ หรือว่าผมทำงานอะไรที่ไม่ถูกใจท่าน
ไม่ เรวัตเอ้ยตั้งแต่เธอมาทำงานอยู่กับฉันทีเนี่ย จากเธอเป็นคนงานธรรมดาธรรมดาจนฉันได้แต่งตั้งให้เธอได้ขึ้นเป็นผู้อำนวยการโรงเลื่อย ได้ทำงาน ดูแลงาน ควบคุมงานทุกสิ่งทุกอย่างแทนฉันเนี่ย ก็เพราะความไว้วางใจที่ฉันมีต่อเธอ นอกจากเธอจะเป็นคนเก่ง